เอ็ม ที โอ Picture ภูมิใจเสนอ ที่อยู่อาศัยชั่วร้าย หก ให้เสียงภาษาไทยโดย ผมเองครับ <laughs> อีแต่ฉากเอยแต่แต่ตอนที่แม่งต้องยิงไอ้บอทไอ้บอทระเบิดนั่นน่ะ
Simmons!
เอ้า
เออ
ไซมอน
Well,
โว้
this is unexpected.
มาถึงนี่กันแล้วเหรอ เอาเดี๋ยว
No, wait!
เดี๋ยวอย่าพึ่ง เอา อีกคู่นี้ไหม
Ah, Agent Birkin, impeccable timing.
อ้าว
เอเจนต์เบอร์กิน
Kindly take these two into custody, won't you?
They said you were involved in the terrorist attack.
จะ ปั่นให้ยิงกันเองนะเนี่ย
Is it true?
What, are they running down the street screaming it to anyone who'll listen?
Answer me!
It's for the benefit of the United States and global security.
Can't see how killing the president is good for the country!
The president's dead?
Well, we have Leon to thank for that.
God damn you, Simmons!
Dispose of them.
โอ้เอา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 
เออเฮ้ย
โอ้
ๆ ๆ
โอ้มาถึงปุ๊บแม่งสาดกระสุนเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยโอ้โห อือหือ
Hold your fire! Those two are still of use to us.
You need to be more careful. All right, all right. So what's the plan, hero?
อีเถียงกัน ไม่ กูมีแผนที่เจ๋ง
Think you can make it to that door?
กว่าเอาดิ เอาดิ โคตรห้าวเลยเจ๊กอะ
Why don't we just waste him? Because I need you to take care of Sherry.
เรียกว่า ฮีโร่เลยนะ <chuckles> โคตรปั่น
เออ อุ้ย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 
Can we wrap this up? I do have better things to do.
แล้วเอาไงต่อพ่อฮีโร่อย่างเงี้ยเหรอใช่ไหม
Finish Simmons. There's information on here that could stop the C virus.
ข้อมูลหยุดซีไวรัสเห รอ
Simmons wants it.
ไซมอนต้องการมัน
Thanks.
อ่าขอบคุณ
I'll put a call into F O S, get you some protection.
เอ้ยสองปืนแล้วว่ะ
No!
เฮ้ยเฮ้ย
นี
เฮ้ยโอ้โห
่ เท่
Alert the men outside.
ไม่หลบด้วยนะ <chuckles>
อย่าให้มันออกมาจากตรงนั้นได้ เอ้า ไซมอน <laughs> ไซมอนโดน โดนยิงอะไรไปวะน่ะ
อ้าว
เอ้าเฮียไซมอนโดนอะไรอ่ะ เอ้ย หลอดไวรัสปะน่ะ
She got me.
เรียบร้อยเฮียเล่นกูแล้ว มันเล่นกูแล้ว อ่ะ
Blade.
แม่งโคตรแย่
He's getting away.
อ่ะ
คือแผนของใครวะเอด้าเหรอ
ไม่รู้เลยว่ะ อู้ยไซมอนโดน โอ้โห ตามถึงพริกถึงขิงจริงๆ
เอาแล้ว
เอาเรื่อง
Get back here!
กลับมานี่เลยนะไอ้ไซมอน ไอ้
We can't let him
<laughs> จะด่า
ไอปลาแซลมอน
escape!
จะด่าซันอัลบิทก็ไม่ได้
We won't. We're ending this now.
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในนี้ผมว่ามันแปลกๆผมถือลูกซองรอเลยเลยแล้วกัน
เปิดไปเลย <chuckles>
ผมเล็งรอผมเล็งรอ
อือ
เฮ้ยมันโล่งขนาดนี้ได้ไงวะ
We're coming for you, Simmons!
เฮ้ย อะไรอะกระสุนกระสุน
โอ้มันแจกเยอะจังอะ
Time to pay for everything you've done.
ต้องมี something เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เต็มเฮิร์บแดงไม่นะ
ทิ้งอะไรดีทิ้งอะไรดี
ทิ้งอะไรดีวะทิ้ง
เออนี่นี่นี่ผมใช้ผมใช้ผมใช้นี่ดีกว่า
อะไรอะ
เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ทิ้งอะไรดีวะเนี่ยโอ้
เลือดเต็มปะ
เต็มอยู่ฮะเต็มอยู่
โอเค
ผมแป๊บนึงนะ
จริงๆถ้ายามันเยอะมันอ๋อมันไอ้นี่ไม่ได้เหรอผสมไม่ได้เลยใส่ไม่ได้เลยมีระเบิดปะล่ะทิ้งระเบิดไหมกระสุนผมก็ยัดเต็มลังเพลิงหมดแล้วอะเอ้ยเดี๋ยววางอะไรไว้ <laughs> แปลกแปลก แปลกแปลก
<laughs> โดนปะเนี่ยไม่โดนใช่ไหม
ไม่โดนไม่โดน
โอเคเก็บยาก่อนโอเคเฮิร์บแดง
Move in!
หมูพี่เลยตั้งท่ารอขึ้นแล้วเนี่ย
เอา <laughs>
ตั้งท่ารอขึ้นแล้วเนี่ย
เดี๋ยวกดไม่ได้ เดี๋ยว
เอาเอาวนวนวนเอาเฮ้ยกรรมกร
เอากดไม่ได้จริง
Hey!
อ่าอ่าลอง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 เข้าไปยืนประจำตำแหน่งดิกดได้ปะ
อ๋อได้แล้วได้แล้ว
ต้องขึ้นไปฉายเดี่ยวอีกแล้วเหรอให้ตายแต่โอ้ยไม่ว่ะ
เอาเอ้ยไปด้วยกันวะ
เอ้ยโอเค
I'm just giving you exactly what you gave me, Simmons. At first, you'll be afraid.
เสียงเอด้าจริงอะนะเสียงเอด้าคุยสายนะ
Don't worry.
อืม
You're just becoming the monster you always were.
ไม่เป็นไร อะแกจะได้กลายเป็นปีศาจที่แกสร้าง
You and everyone else
เหมือนกับทุกคนที่โดน
on the planet.
Give it up, Simmons! We've got you.
ยกมือขึ้น นะ ไซมอน
ไซมอนต้องเป็นบอสแน่ๆเลย
ดูทรงแล้ว ใช่แน่เลยวะ
You still chase me while that woman is on the loose?
What woman?
That traitor,
ผู้หญิงคนไหนวะเอด้าวองไง
Ada Wong. Who knows what she's got in store?
รู้ใช่ไหมว่า
Another team was sent after her.
<laughs> หล่อนไว้ใจไม่ได้
You, Simmons? You're all ours.
Are you here to avenge the president? Is that it?
เออ เออ
Had he disclosed the truth behind Raccoon City, the U S would have lost all its authority, and the global political order would have collapsed.
So to avoid one possible disaster, you create another, no matter how many people
อุ๊ย หน้า เหี่ยว
<laughs>
die?
He had to be stopped!
<laughs> หน้าเหี่ยวนะ
He was leading my country and this world into complete chaos. Ah!
ถ้าสำเร็จ
เฮ้ย
ถ้าสำเร็จ chaos นี่คือความวุ่นวาย มันจะสร้างความโกลาหลเหรอ
How dare she do this to me?
เฮ้ย
เอาแล้ว
อุ้ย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 โอ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเหมือน เหมือนไอ้นั่นเลยอะอะไรนะไอ้น้อง เฮเลนาโอ้ย โอ้ย อุ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นทำไมกลายเป็นสีขาวเนี่ย
อะไรอะ
<laughs> โอ้
คือเสือเหรอโอ้ยโอ้ย
มิวแทน มิวแทน ว่ะ
Too close! Let's move!
เอ้า
Let's get some distance while we have the chance.
ไปท้ายขบวนรถไฟเหรอ
Damn you both! I'll kill you with my bare
โอ้ย
โอ้โหตามมาติดติด
เปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน แจกกระสุนโคตรเยอะตอนเนี้ยโอ้ย
อุ้ยโอ้โห กระเด็นกระดอน ที่อย่างแคบเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยต้องต้องไปแล้วต้องไปแล้วตินต้องไปแล้ว
โอ้ย
หลังหลังขบวนหลังขบวนหลังขบวน
อ๋ออ๋อ โอเคโอเคโอเค
ดรอปกระสุนประหนึ่งรู้ว่าแม่งต้องสู้กับบอส
Damn it!
วิ่งแล้วกินยาได้ไหมโอ้โหไม่ได้ด้วย
เอ้าตันเหรอ ชิบหายละ
เฮ้ยได้ได้ปะเอาไม่ได้
มันตันมันตัน ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้วรถไฟ
ไปข้างบนเหรอ
รถไฟแม่งก็โคงเคงเหลือเกิน อยู่ไหนละอยู่ไหนละอยู่ มันอยู่ข้างบนเหรอ
ข้างบนข้างบน มันจะลงมาไหม
I think I can make it up top this way.
อุ้ย
He's too fast! We need to attack from both sides!
Leon, give me a hand. I think I can get up top.
อ่าต้องขึ้นไปจริงด้วยว่ะ
จัดไป
เฮ้ย เดี๋ยว ขึ้นไปแล้วมันลงมา What
อ้าว แล้วเดี๋ยวผมอ่ะเดี๋ยว
เอ้ย เดี๋ยวลงไปช่วย เดี๋ยวลงไปช่วย
อืม
เอ้าล้มล้ม
โอ้สายสายสาย
ล้ม มึงล้ม เออ เข่า
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อือ อืออืออือขอ ขอเจขอ
โหดเหลือเกิน
เจ ขอหน่อยเธออืออือทำอะไรน้องตู
อืม
โอ้
อืม
ย <laughs> โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
อ้า <laughs>
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เราต้องตามมันขึ้นไปปะ เราต้องตามมันขึ้นไปไหม ส่งขึ้นไปหน่อย
ต้องน่าจะต้องนะ เอา
Leon, come on!
มาตามไปกระทืบมันต่อ อุ้ยต่อต่อยสะใจมากเมื่อกี้
<laughs>
หมั่นไส้มานานละไอ้เบื้อกเนี่ย
เอาลืม reload
อือกลับเป็นคน กลับเป็นคน อืออือ
Elena, are you all right?
โอเคป่ะ เฮเลนา
ตายเออโหเดี๋ยว
เอ้าเฮ้ย
สปริงบอร์ด
เอ้า โอ๊ย
หือ
ลีออนตายยัง
<laughs> ตายแล้ว
เอ้ยอย่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยลีออนวิ่งก่อน
ชิบแล้ว ชิบแล้ว
ยิงช่วยอยู่ยิงช่วยอยู่
โอ้โอ้โอ้ โอ้ free running อีกแล้ว free running
ลีออนทางนี้เออ
ไม่
โอ้ยโอ้โห
เกือบไม่รอด
โคตร
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอาเอ้ยโอ้โห เอ้ยโอ้โหแม่งวิ่งตามรถไฟได้ด้วย
โอ้โห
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 โอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย
ทำไมมัน
เฮ้ยโอ้โหแม่งยิง <laughs>
เฮ้ยยิงเอา ปืน
เอ้ยเอ้ยยายายา
เราต้องยิงปะ โอ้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 จะตายจะตายจะตาย
เติมเติมกลับไปเติมเลือดกลับไปเติมเลือด ยิงอยู่ยิงอยู่
โอ้โอ้หิวหิวหิว
อะไรอะไรของมึงบ่นไรบ่นไรบ่นไร เอ้ยมันมันหมอบได้นี่มันหลบได้นี่
ใช่ใช่
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้โห ทิมแทง
โอ้ย โอ้ย
มาแล้วอุ้ย
ได้เวลาวิ่งแล้ว เอ้ยหลบได้ โอ้โห
เฮ้ย ๆ สะพาน อื้อฮือ
ดุเดือดมาก
ว่าจะโดนแล้ว
โดนมึงโดนโดน
อ้าว
เอ้า
อื้อฮือ อ้าว
โอ้โหแม่งเสือรถไฟได้เหี้ย จะโหดไปไหนวะเนี่ย
โคตรแข็งแกร่ง
สุดกันที่ตรงนี้แหละสุดที่เส้นทางนี้ เหมือนเขาจะแค้นลีออนนะ <laughs> ไปทำอะไรให้เขาอะ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสไนสไนสไน เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย ๆเออ ทำไมมันมีหลายเฟสจังวะ <chuckles>
ดีโดนมึงโดน อือ
เฮ้ย ๆ ๆ กลับร่างแล้ว
เจ็บเจ็บไหมเจ็บไหม เจ็บไหมหลังหักไหมหือไซมอนไอเวน เฮ้ย อะไร โอ้โหโอ้โหเลือดโชค
ทำไม ทำไมพอกลายพันธุ์แล้วหน้าเด็กลง
มึง
<chuckles>
ฮะ ทำไมแม่งไม่ตายตายกันไปสักทีเอ้าโอ้โห
โอ้โฮ
World will be a better place!
เฮ้ยลีออนจะโชว์เท่อะไรวะ เฮ้ย
เฮ้ย <chuckles>
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โฮ
โอ้โห
เฮ้ย Sniper Elite <chuckles>
เออกลางกระบาลกลางกระบาล
อื้อฮือ ตายเถอะ
เจ็บไหม
เจ็บไหมด้วย
เจ็บไหมเจ็บไหมตายยังตายได้ยัง เดี๋ยว ตาย
อื้อฮือ
เออ เรียบร้อย โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<chuckles> สภาพรถไฟ
ชีวิต
เฮ้ย
โอ้ยชีวิตไม่เสี่ยงตายมากเอาจริงบอกเลย
<chuckles> เสียงตั้งแต่ chapter แรกแล้ว <chuckles>
<laughs> โอ้โหแม่งสู้กับไซมอนแม่ง เล่นเอาเก่งมือ สู้กับปลาฉลามยังไม่ยังยังไม่เหนื่อยเท่านี้เอาจริง เชี่ยหนักหน่วงมาก
อืม โอ้โฮ
อืม โอ้ย เออ ยังรอดมาได้เว้ยเฮ้ยสองหน่อนี้
ตกน้ำป๋อมแป๋มอีกแล้ว
โอ้โห
อ๋อ ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย
ยังไม่จบอีกเหรอนึกว่าจบไปแล้วเนี่ย
อ่ะเอ๊ะ
Did we finish it?
I don't know. But we did what we could. Let's go.
โอ้สภาพ
Hey, you!
<laughs>
Stay in the line!
ฮะใครเรียกวะ
เหมือนแบบ กลุ่มท้อง
สภาพคือแบบ
There's been no sign of C-virus infection here. Why are we evacuating?
กระเสากันทั้งสอง
<laughs>
ก็แปลกใจนะมึงเจอกันมาขนาดนี้สองคนมึงไม่ตายนี่มึงสุดยอดมาก เฮ้ย บี เอส เอส นี่ใช่ป่ะ เฮ้ยโอ้โหความช่วยเหลือมาถึงแล้วโอ้ย
เฮ้ย
Is it over?
มันจบแล้วใช่ไหม คิดว่างั้น นะ
It's over.
มันจบแล้ว
Leon, we have a situation. Sherry and her companion were abducted. Our satellite places them at an undersea oil field about eighty miles from you.
Abducted? Why?
ฮะ
Files. The one she gave us. Wait a minute. This is the key to stopping the C virus. It's...
Jake.
เจค
Hunnigan, could you check and see if the B S A A has any units near the oil field?
เจค แม่ง เจคแม่งมี เชื้อต้านซีไวรัส
Just one moment.
เลือดของเจคต้านซีไวรัสได้เฮ้ย
That?
นั่นมันเหี้ยอะไรวะน่ะ
I've got a Chris Redfield on the line, patching you through to his aircraft.
Chris Redfield.
คิดเลดฟิล
Chris,
leon อยู่ไหน วะ
just outside of Tachi. Why?
ออกมาจากตรงนั้นเลย อ้าว
เฮ้ย เดี๋ยว
<laughs>
อ้าว ทุกคนกำลัง
อ้าวเฮ้ย โอ้ยโอ้โห
เอา
โอ้ย อือหือ
โอ้ยังกับระเบิดนิวเคลียร์
อือหือ โอ้โอ้โห
แล้วควันแบบนี้
ควันฟ้าฟ้าใช่ไหม คุ้นๆเนาะ <laughs>
<laughs>
คุ้นๆเนาะ อุ้ยเหี้ย
อุ้ยโอ้โห
โอ้โหเหี้ยทหาร โอ้โห อือ โอ้ตายละ โอ้ตาย
เฮ้ย
ว่าจะจบก็ไม่จบโอ้ย แม่งเยอะกว่าเดิมอีกโอ้ย อุ้ย
ก็นึกว่าจะ happy ending
โอ้โห อ๋อ
โอ้โฮ จบแล้ว <chuckles>
ก็จบไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับกับ chapter ที่อ่าที่สี่นะครับผมนะฮะ กับ story ของ Leon และเฮเลนานะครับ เรียกได้ว่า ดูเดือดเลือดพล่านมากนะครับณจุดจุดนี้โอ้โหสู้กันมันหยดติ๋งเลยนะฮะ
อืม
ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ อยู่ดูจนจบคลิปเลยนะครับสำหรับใครที่ดูจนจบนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ ซึ่ง คิดว่า part หน้าน่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วแหละนะครับผมนะฮะสำหรับวันนี้ พวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะบ๊ายบายนะทุกคน
บ๊ายบายครับ
<laughs>